สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว Harrier นะครับปี 2003 นะครับ รถสวยมากครับคันนี้สีสันสวยงามเต็มคันนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมาก รถไม่มีที่ตินะครับไร้ตำหนินะครับ สีสันสวยงามนะครับคันนี้ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ภายในสวยๆแบบนี้เลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับภายในสวยๆเลย รถวิ่ง 250,000 นะครับ เกียร์ออโต้ 4 wheel full time นะครับ แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ แอร์แบ็ก ABS ใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะสวยๆไม่มีขาดเลยนะครับ แอร์แบ็ก6ลูกนะครับคันนี้ ภายในสวยๆเลย เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับ สรุปก็ใช้งานได้ปกตินะครับสรุป ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ รถเดิมทั้งคันไม่เคยชนหนักนะครับ คันหน้าเดิมตัวเลขอยู่ครบนะครับคานไม่เคยไร้ไม่เคยทำสีนะครับซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ รถเดิมทั้งคัน สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่อง V6 3000 นะครับตัวนี้24 วาล์ว เครื่องไม่มีไอนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องกระเซ็นขึ้นมานะครับเดินนิ่งเดินเรียบนะครับเกียร์ออโต้ four wheel ใช้ได้ครบปกตินะครับเปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ครับผมรถสมบูรณ์มากครับคันนี้ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าวิดีโอไม่ชัดเจนนะครับ มีบริการวิดีโอคอลนะครับมีบริการวิดีโอคอลให้ลูกค้าได้ดูทุกจุดทุกมุมเลยนะครับ มีบริการวิดีโอคอลดูรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทักได้เลยครับ ทักขอวิดีโอคอลได้เลย